ประวัติ ซี พฤกษ์ พานิช ซี พฤกษ์ พานิชนักแสดงชายเกิดวันที่ 10 กันยายน 2535 ปัจจุบันอายุ 24 ปี เป็นที่รู้จักจากการเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการท่องเที่ยว ดูมันดิ โดมุนดีทีวี ร่วมกับเพื่อนๆอีก 5 คนซึ่งประกอบด้วยป๊อปปี้รัชพงษ์อโนมกิติ จอสเวอาแสงเงิน แม็กซ์สรันรุจีรัตนาวรพันธ์ มาร์คสอนทรเรศบัวงามและปาร์คพานุพัฒน์อโนมกิติหลังจากนั้นซีก็ได้ทำเพลงขึ้นมาเองชื่อว่า ปลอบ ต่อมาซีก็เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังจากการรับบทพระเอกในซีรีส์เรื่อง YRU The Series เพราะรักใช่เปล่าประกับคู่กับเซนสุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนา ซีพฤกษ์พานิชจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์เอกโฆษณาโทฟิล์มมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ผลงานการแสดง ปี 2563 YRU The Series เพราะรักใช่เปล่ารับบทไฟเตอร์ You Never Eat Alone เมื่อความหิวและความเหงาตัวเท่าบ้าน รับบทมิกซ์ ปี 2565 นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อรับบทกิเลนหวัง พิธีกร รายการดูมันดิ โดมุนดีทีวี ออกอากาศทางช่อง YouTube รางวัลที่เคยได้รับปี 2564 Cast Award 2021 สาขา Rising Actor